กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ครูนุ๊กพาเพลินนะครับวันนี้ ฉายเดี่ยวหน่อยนะครับเนาะ ไม่ได้ว่าไปทำกับคุณบอมเนาะพอดีก็เลยมา ฉายเดี่ยวนิดหนึ่งนะครับ มาลองดูกันว่า จะเป็นยังไงนะ ครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ภายหน้าแล้วโอ้โหเทมา 5.9 มีเดี๋ยวไพ่แบบนี้ที่เราจะไม่สู้ครับมับเข้าให้โอ้โหได้เลยครับถ้าอย่างเงี้ยไพ่4ครับ เปิดหัวก็แบบสุดยอดเลยนะฮะสุดยอดฮะ เปิดหัวมาก็ดีแบบดีจัดๆเลยนะครับผม โอ้โหดูดิ ดูดิอะไรโอ้โหแต่ ปัญหาคือเราถือเยอะอะฮะ แต่โอ้เหลือแค่คนเดียวเหลือแค่ 470,000 ก็ ออินไปฮะ เพราะคนที่ถือเยอะๆ หมอบกันหมดนะครับหมอบกันหมด เอาไงดีอะ เดี๋ยวคนรวยๆนะครับห้องเนี้ยถือกันแบบว่า 6M ทั้งนั้นเลยอะ โอเค ขออนุญาตลุกครับปกติจะไม่ค่อยลุกเอาชิปไปเก็บเท่าไหร่นะ ปกติจะไม่ค่อยลุกนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะได้เทไหมจะได้กินไหมคลิปนี้จะดาดไหม นะครับดูดิ โอ้ยอันนี้เราเองตกใจหมด เซียนครับแต่ละคนถือตังค์เยอะมากอะหลักร้อยกับร้อยนี่2 3 4คนเลยเมื่อกี้เนี้ย ถือว่าเยอะอยู่นะครับถือว่าเยอะอยู่ ไพ่อย่างนี้ต้องหมอบโอ้โหดูนี่ คุณนี่ถือ115ดูตังค์หน้าตัก17เมื่อกี้เนี้ย คือกินไปปุ๊บแล้วแบบว่า ไม่เอาชิปออกอะคือถือเท่าไหร่เท่านั้นน่ะ สุดยอดมากครับผม อันนี้ลองถือดูก่อนนะครับถ้าคนน้อยน่าเล่นนะครับเพราะว่ารอแต้มได้รอสีได้นะครับรอแต้มได้รอสีได้ อย่างถ้าแยกเข้าก็ straight flush เลยนะครับว่าจะเป็นสีข้าวหลามตัดก็เป็นสีหรือว่า ถ้าเป็น9ก็9แต้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูคนนี้กันครับว่าเขาจะเทไหม J Love P ครับผมโอ้โหสุด ขอนิดหน่อยฉันพี่น้องครับผมโอ้โห4งานเข้าสีกับท่างี้ โอ้8เปรตเปรต ไม่ได้ครับเสียนิดๆหน่อยๆขอได้กลับมาคืนยังใหญ่หลวงก็เพียงพอแล้ว หมอบไปแล้วครับคนตังเยอะคนรวย แต่เหลืออีกคนหนึ่งครับที่ถือ 6M เนาะ น่าตับไป จัดมาโอ้โห5แต้มเองฮะ หมับเข้ามาโอ้โหได้ครับ ต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น จากชิป 10M 18M กำไร 8M เข้าไปแล้วฮะ หมับเข้าให้ move หมอบไปนะครับผม แบบนี้ต้องมอบแบบนี้ต้องมอบ <coughs> คนเริ่มหายไปนะฮะแต่ว่า คนรวยยังอยู่ครับนี่ครับ 100M ครับ สักครู่นะ ถืออันนี้แล้วกัน นี่ครับ 100M ครับ อันนี้20อันนี้ลุกไปละนี่40ฝา ถือว่าคนรวยๆยังอยู่นะครับมีคนเข้ามาใหม่ครับ28โอ้99โอ้ยมีหมดนะตับ ดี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  มับก็ให้ ไม่ work ครับผม สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม สู้กัน อ๋อแต่ว่าไม่ได้มีการเทครับกินบาย เพื่อนกันเองไม่แหละเขาคุยกันมาตลอดนะครับสองคนนี้เนาะ เป็นฝั่งเจและพีนะครับผมเจหัวใจพีชนะไป มับเขาให้โอ้อย่างไม่มีอะไรเล่นเลยอะไพ่นั่นเนี่ย ถ้า4กับ5มันสีเดียวกันเงี้ยน่าเล่นหน่อยอย่างน้อยมันก็9แต้มนะครับมันก็ยังพอถูถ่ายเล่นได้บ้างนี่มันแบบว่า4กับ5 9แต้มก็จริงแต่ว่า มันแบบ มันลุ้นได้แค่เรียงอะใช่ป่ะสักแต้มอะ ถ้าเป็นสีเดียวกันมันอย่างน้อยลุ้นสีลุ้น straight flush อะไรเงี้ยมันลุ้นได้เยอะกว่าครับท่านผู้ชม กินคนนี้มากเลยเนี่ยคนเนี้ย ถือตังค์เยอะแล้วก็เห็นไหมถือหน้าตักตั้ง 15M เข้าไปโอ้หมอบไปแล้ว โอ้เหลือคนถือ 8M ครับ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ จัดไปฮะ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ คุณกล้าคุณมา มับเข้ามาไพ่สีไพ่สี โอ้เจอเซียนกินครับ แต่ไม่เป็นไรก็ได้สีแต่ว่าก็เสียฮะเสียอยู่ ถ้าไปเสียนะเมื่อกี้นะ เก็บหมดเลยนะนั่นน่ะ เหลือเท่าไหร่อะ เมื่อกี้นะครับ ถ้าขาเนี้ยไม่เสียนแล้วลูกออกไปแล้ว มาแล้วเอาไปเก็บนะครับ เรากินหมด10โอ้โห10เท่าไหร่11กับเท่าไหร่โอ้โหแบบเยอะอะเยอะมากอะเมื่อกี้เนี้ย เสียดายเสียดาย ยังครับ ยังรอคอย บางที จะรอเล่นไพ่เซียนอย่างเดียวก็ บางทีมันนานนะครับกว่าเซียนจะเข้าแล้วบางทีพอ เล่นไป บางทีมันก็ไม่ได้เข้าเซียนให้เราอีกนะครับเป็นเข้า1แต้ม2แต้มอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องไปเล่นแบบ9แต้มแบบเมื่อกี้บ้างหรือว่าไพ่อะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันน่าจะพอไปได้นะครับ บางทีก็ดูจาก ขา รอบรอบรอบๆเนี่ยนะครับรอบๆวงนะครับ ที่เขาหมอบแบบสมมติอย่างเงี้ยคนสู้แค่2คนอย่างเงี้ยถ้าเราอีกคนหนึ่งก็น่าเล่นนิดหนึ่งนะครับผม คนมันน้อย เพื่อฟุกๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมลุ้นเสียนทั้งคู่ไม่เข้าคู่เลยอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหม5แต้มเองอะไรเงี้ย <coughs> ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า อย่างเนี้ย โอ้โหหมอบไปแล้วคนตังเยอะถือตังเยอะหมอบหมดเลยครับเหลือแค่2ขาเท่านั้นครับที่เหลือหมอบหมดแล้วไม่เป็นไร2ขาถ้าได้กินก็ถือว่า อิ่มอร่อยฮะ1คน ขอคืนหมับเข้าให้ต้องอย่างนั้นเอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมาต้องอย่างนั้นครับผมหมับเข้าให้ 23M เข้าไปแล้ว <coughs> หมับเข้าให้ 11ไม่โอ 11มา ลองถือสัก 9M ดูสักตั้งหนึ่งฮะ ถ้าหายไป9ก็เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหหายไปเยอะเลยนะถ้าหายไป9เนี่ย ไม่เป็นไร ลองดูหน่อยลองดูหน่อยเผื่อมันจะเข้าเนาะ เพิ่งกินไปด้วยดิจะกินต่อเนื่องไหมอะ ก็ขึ้นอยู่กับหน้าไพ่แล้วขึ้นอยู่กับขาที่เล่นกับเราด้วยนะครับว่าจะหมอบไปเยอะไหมจะมีคนสู้เยอะไหมโอ้โหอย่างเงี้ย ดึงเชิงหน่อยดึงเชิงหน่อย มับเข้าให้โอ้โหเล่นด้วยขา 15M เอาไงดีอย่านะเอาวันแค่นี้ก่อนโอเค ถ้ามาแค่นี้ก็ยังพอสวยไถ่ไปได้อยู่6แต้มเท่านั้นฮะ ลุกไปแล้ว เอา เอา เอาสิ เอาดิ 6ก็ได้กินน่ะท่านผู้ชม โอ้โห 32M กำไร 22 นอนเนาะ ให้ตายเลย ดูทรงจะต้องลุกครับ ต้องยืนนะ นี่ฮะ ต้องยืนครับ ไม่ยืนไม่ได้ครับ เพราะคนนี้ถือหน้าตัก 12M นะเนี่ย เดี๋ยวโดนครับ นี่ก็ตั้งอีก 6M ครับ ดูดิ เนี่ยนะ ฝากถึงคุณบอมฟิบิด้วยนะครับว่าการเล่นที่ได้กำไรครับมันเป็นแบบไหน คุณมาดูแล้วมาศึกษาเอานะครับนะ อย่าให้ผมต้องสอนนะครับ <laughs> มาดูแล้วมาศึกษาเอานะครับผมนะ เนี่ย ยังไม่ถึง 10 นาทีเลยครับ ปาเข้าไปกำไร 22M เข้าไปแล้วนะครับ 22M เข้าไปแล้วนะครับผม มาขออีกสักหนึ่งเปิดแล้วกันเนาะ อีกสักเปิด อีกสักหนึ่งเปิดนะครับผม คลิปนี้คนรวยเยอะนะครับ แล้วก็ แบบว่าไงอะ แล้วไพ่เราเข้าด้วยแหละเนาะ ไพ่เราก็เข้าคนรวยก็ถือว่าในเนี้ยเยอะแต่ว่าจากการที่ดูเนี่ย ส่วนใหญ่ คนรวยๆอย่างคนเนี้ย ถ้าไพ่เขาไม่เข้าเลยก็คือเขาจะหมอบอย่างเดียวเลยนะครับ คนนี้ก็ไพ่เข้าอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะสู้ค่อนข้างสู้เยอะอยู่เนาะ มีคนที่เป็นร้อยไหมอ่ะ ที่จับนี่ก็เยอะอยู่นะ 77 นี่ก็100นี่ก็โอเคอยู่นะครับ โอ้ย คนเดิม อ่ะ ในห้องนี้ถือว่าคนถือตังค์เยอะ เยอะกันพอสมควรนะครับ ที่ มีในตัวเนาะ ดูดิ 2-4 เอง 2 แต้ม 4 แต้มกินกันน้อยน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันต่อนะครับว่าจะได้ ดูก่อน อ่ะ ลองถือไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง แต่ไม่น่าจะเทนะ ผมบอกเลยผมไม่น่าจะเทนะครับ มันแค่แต้มเดียวด้วย ไปลุ้นเอาสี เอาเรียง เอาฝัดยากยากนะครับ ให้เขาสู้กันไปแล้วกัน เห็นไหม ถ้าเราสีเราก็แพ้เขาอยู่ดีเนาะ เพราะว่าเขา สีใหญ่กว่านะครับ เป็นข้าวหลามตัดเราแค่สีดอกจิกเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยต้องเล่นครับท่านผู้ชม หมอบอีกแล้ว หมอบหมดเลย เหลือเท่าไหร่ เหลือ2ขา จัดไปให้มิดดัมฮะ มา1ครับ มาอีก1ครับ หมับเข้าให้6แต้มครับ หมับเข้าให้โดน8แต้มกินครับ โอ้โห นิดเดียวนะเนี่ย นิดเดียวเนี่ย โห เหลือ60,000 บ้าบอคอหอยพอก จะลุกให้เราไหมเนี่ย เอ้า ไม่ลุกเติมตังค์ให้เหรอ โอ้ แล้วดูดิ พอมันไม่ลุกเติมตังค์ให้เราอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ รู้งี้ไปลุกแล้วเอาตังค์เข้ามาก่อนเราไม่ พลาด ผมคิดว่ามันจะดีดเด้งออกแล้วก็เอาตังค์มาให้ผมเข้าใหม่นะครับ เพราะมันถือแค่60,000เอง ดูดิ สีดำเฉย อ้าว เมื่อกี้ว่าจะขออีกเปิด มาขออีกเปิดดีกว่านะครับ กำไรมันหายไปนะครับ อยากให้มันสัก30อย่างเงี้ย กลมๆหน่อยเนาะ แต่เกิดเปิดนี้โดนก็น่าจะไปดีกว่านะครับ อ้าว อ๋อ กดผิดไปกดทิ้งไพ่ผมก็ว่าทำไมไม่ไป อ้าว ได้ฟรีๆสปอร์ตนะครับผม JP เนาะ อยากกับคนรวยๆนี่ถือหน้าตักกันเยอะๆเนี่ย มาจอยกันหน่อย เดี๋ยวน่าจะต้องไปเล่น ไม่ไปเล่น น่าจะต้องถือสัก เยอะๆสักตาหนึ่งอะไหม เหลือกี่คนวะ เหลือ อ๋อ เหลือ2คนเหรอ ถือเยอะซะด้วย น่าเล่นนะ อย่างเงี้ยน่าเล่นอยู่ เดี๋ยวดูก่อน เทมาครับ เดี๋ยวดูว่าคนนี้ก่อน อ่ะ ลองไปให้เด็กมันดูครับ เป็นไง ผมบอกแล้วผมลองให้เด็กมันดู ผมลองให้เด็กมันดู ยังไงครับ เห็นไหม บอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องรอไพ่เซียนอย่างเดียวนะครับผม ไพ่เรียงธรรมดาไหม เมื่อกี้เราถือหน้า3แต้มเอง 6กับ7 เห็นไหมนะครับ ยังมีโอกาสได้กินเลยเนาะ ก็ เด็กๆนะครับ คุณบอมฝากถึงคุณบอมวิบิด้วยนะครับผม การทำคลิปให้มีกำไรเป็นแบบไหนนะครับ คุณลองมาชมในคลิปนี้ได้นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมครูนุ๊ก พาเพลินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้กำไร 25M นะครับผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ